เลยครับ
เร็ว ๆ ๆ ๆ ขึ้นไปเรื่อย ๆ ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นคือฟังเจ๊เขาพูดเนี่ยไม่รู้เรื่อง แล้วพูดจริง ๆฟังจนจบฉันก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ตกลงเธอจะเอาอะไร เธอจะเอาอะไร เธอจะให้เขาตัดสินใจ หรือเธอจะตัดสินใจให้เขา หรือเธอจะเสนอแนะบอก อันนี้เป็นข้อเสนอแนะของรัฐบาล ก็พูดมาเลยว่า คือไปตั้งคำถามว่า แล้วทำไมไม่นั่น ก็ ก็กูทำได้เท่านี้ไง ก็ ก็รู้อยู่แล้วกูทำได้เท่านี้ ทำไมไม่นั่น
จริงๆ
เออก็
จริงๆพี่ควรจะไปยุ่งแต่แรกไหม
คือจริง ๆ อะยุ่งได้นะ แต่ถามว่า เออ เออ อยากทราบว่าทำไม เอ่อ จึงเปิดเวลาไม่ตรงกัน เรา ตรงนู้นเขามีปัญหาอะไรเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปถามเขาสิเจ๊ คือเจ๊ไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหม คือไปถามว่า
อืม
ไปคุยกับเขาได้ไหม ก็เขาคุยกันแล้วไงล่ะ
อืมอืม
ก็เขาคุยกันแล้ว อีทางนู้นมันจะเปิดแบบเนี้ย มึงบังคับมันได้ไหมล่ะ
ก็เรื่องของมัน
เออ ถามว่าบังคับเขาได้ไหมล่ะ เออ คือ คือมันจะเปิดแบบกวนตีนอะว่า เออ มึงเปิดเท่านี้กูจะเหลื่อมมาเท่าเนี้ย
ใช่ใช่
ถามว่าก็ในฐานะเธอเป็นรัฐบาล ทำไมเธอไม่คุยกับเขาอะ เธอก็มีความสัมพันธ์อันดีกับฮุนเซน เธอคุยสิ
อืม
เออ เธอจะมาให้พวกระดับแค่ผู้ว่าไปคุยได้ไงวะ คือผู้ว่าเนี่ยมันก็ประสานงานได้ ระดับพื้นที่อะทำได้นะ แต่ถามว่านี่เป็นเรื่องอยู่ดี ๆ ไม่ใช่อยู่ดี ๆ จูบปากกันแล้วมึงมาปิดพรมแดน นี่เป็นเพราะว่ามึงทะเลาะกันด้วยเรื่องพรมแดน แล้วฮุนเซนก็ขึ้นเฟซบุ๊กโครม
อืม
ๆ ๆ ใช่ไหม อ่า ทำไมเจ๊ไม่คุยกับฮุนเซนล่ะ เจ๊ก็สนิทสนมกับเขาอะ เออ ทำไมเจ๊ไม่คุยล่ะ จะเอาอะไร
อืม
จะเปิดกี่โมง จะปิดกี่โมง หรือจะเอาอะไร คือฉันถามว่าแล้วเธอไปแล้วเนี่ย เธอไปแล้วก็ เอะ มีอยู่อันหนึ่ง โอเค เรื่องรองเท้าผมไม่คุยแล้วนะ คือบางคนก็ไปนั่ง ผมก็นึกอยู่แล้วรองเท้าที่ใส่ เธอใส่อะแพง เธอ
เดี๋ยวก็โดนอีกนะ
เออ เธอคงไม่มาใส่รองเท้าแบบ แพน สวมแพนแสนเพลินน่ะ ไม่ใช่ คงไม่สวมหรอกนะ เพราะสวมแพนแสนเพลินเนี่ย มันเป็นพวกเราอะนะ หรือมีปัญญาซื้อประมาณนี้แหละ
อืม
แต่ว่าคือโอเค ก็เห็นแล้วแหละตั้งแต่วันที่เขาลงเครื่องอะ แล้วก็ แล้วก็นั่ง เอ่อ ไม่ใช่นั่ง เดินลงมาเนี่ย ก็เห็นรองเท้าแล้วฉันก็เห็นสะดุดเชียว ไปตรวจงานต่างจังหวัด ใส่รองเท้าสีออกสีสว่างอะ สีขาวอะ สีออกนวล ๆ อะ ว่าไม่กลัว ไม่กลัวเปอะเปื้อนหรือไงวะ คือมันก็แต่งตัวประหลาดอยู่แล้วล่ะนะ แต่ anyway ฉันก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้ แต่มันก็จะมีอยู่อันหนึ่งเว้ย ไปดูตอนที่เขาไปทำหลุมหลบภัยอะ ที่มันเป็นบังเกอร์อะ
อืม
แล้วมันก็มีชาวบ้าน ไม่รู้หัวคะแนนหรือใครไม่รู้อะ ก็ได้อุตส่าห์ยื่น ยื่นพลั่วให้อะ พลั่วให้เจ๊ เจ๊ก็ ไม่เอา ไม่เป็นไรค่ะ แหม อีคนยื่นนี่ก็ไม่ได้แบบดูอะไรเลยนะมึง แบบ คือผมว่าไม่ อันนี้ผมสันนิษฐานเอง น่าจะเป็นหัวคะแนน อาจจะแบบ เออ เผื่อนายกจะแบบทำตักพลั่ว อะไรประมาณนี้ ขอโทษ เธอจับตะหลิวเธอยังจับไม่เป็นเลย จำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
อืมอืมตะหลิวอะ
เออ จำได้ไหมที่มันมีคนบอกนี่อยู่บ้านจับตะหลิวงี้เหรอวะ
ไอ้ผัดก็ผัดบลูทูธอะไร
เออ นึกออกไหม อือ ที่จับ แล้วมึงให้เขาจับพลั่วนี่ อื้อฮือ แบบ มึงเอ๊ย ก็ไม่ได้ดูอะไรเลย เออ คือ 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 แล้วผมก็พูดจริง ๆ นะ ไอ้พวกรัฐมนตรี รัฐมนเตออะไรไปพวกนี้ ไม่ต้องไปทำแบบนี้แล้ว มึงทำไม่เป็น มึงอยู่บ้านมึงไม่ทำ มึงจะไปทำทำไม คือแค่ไปยืนคุยแล้วก็บอกว่า อ้าว ทำไมไม่ของบ ทำไมไม่ของบสร้างบังเกอร์จากมหาดไทย ก็เห็นแล้วก็อนุมัติเข้าไปสิจ๊ะเจ๊ เห็นแล้วว่า อา สร้างเพิ่มไหม สร้างเพิ่มเดี๋ยวอนุมัติเลย สร้างเพิ่ม
เอองบนายกก็มีนี่หว่าใช่ไหม
เออ ก็ทำไปสิคือ
เออ
ท ทำไมไม่ขออนุมัติงบเพิ่ม ก็ถ้าเป็นฉัน ฉันเป็นชาวบ้านฉันตอบว่า "เออ ขอโทษนะครับ ผมเห็นไอ้พวกที่น้ำท่วมอะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ ยัง ยังไม่ได้งบชดเชยเลยนะครับ ผมก็กลัวว่าถ้าของบตอนนี้กูจะคง เขมรคงบุกเข้ามาแล้วอะ
อืม
กูก็ไม่รู้จะได้สร้างบังเกอร์หรือเปล่านะครับ" คือแบบ คือชาวบ้านก็ไม่อยากต่อปากต่อคำนะ ถ้าเป็นเหลิมชัยนี่ก็คงต่อกันเละอะ คง คงโดนตบกันอยู่ตรงนั้นอะนะ คือแบบ เออ ทำไม โถ่ ทำไมไม่ของบจากมหาดไทยล่ะเนี่ย ทำบังเกอร์อะ นะ ถ้าเป็นผม ผม ผมสวนจริงนะ ผมบอก "อา ขอโทษนะ ไอ้ที่น้ำท่วมอะ ไม่ต้องน้ำท่วมไปยุคยิ่งลักษณ์ เอาน้ำท่วมยุคเนี้ย เมื่อเปีย เมื่อเดือนตุลาอะ
อืม
ที่ดินถล่มโคลนเละไปหมดที่แม่สายอะ ยังได้เงินไม่ครบเลย บางคนยังไม่ได้เงินเลย เออ ฉันก็กลัวว่าเดี๋ยวฉันของบกว่าเธอจะอนุมัติ ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะอยู่อีกกี่เดือนนะ เดี๋ยวกว่าฉันจะของบ ฉันก็คิดว่าฉันสร้างบังเกอร์ฉันเองดีกว่า" อะไรประมาณนี้ ก็ ก็ anyway ก็คือ คือวันเนี้ย โอเค ก็สรุปว่าเปราะที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องแพทย์นะครับ
อืม
แพทยสภา <clears throat> แพทยสภาเนี่ย ก็ยืนมติเดิม เพราะฉะนั้นก็จะเหลือพรุ่งเนี้ยน้า พรุ่งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง
จะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้เลยไม่ใช่
อะไรนะ?
จะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ไงเพราะว่าทักษิณไม่ไปเนี่ย
อ๋อ ไม่ เขาไม่ไปอยู่แล้วน้า เขาให้ทนายไปได้
เออ
เขาให้ทนายไปได้ ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องไป อันนี้ผมเข้าใจนะ เขาไม่จำเป็นต้องไปหรอก เพราะว่าถ้ายิ่งเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบ เขาไม่ไปหรอกน้า อันนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเสียเปรียบ สันนิษฐานนะน้า อันนี้เป็น เป็นการสู่รู้
อืม
by เฉลิมชัยนะ เป็นการสู่รู้ by เฉลิมชัย เพราะว่า เอ่อ แต่โอเค ถ้าพูดโดยตรงเขาก็ไม่มีความผิดนะ คือไม่ไปก็ได้ เพราะว่าเขามีสิทธิ์จะไม่ไป เขาส่งทนายไปได้
อืม
นะครับ ส่งทนายไปได้ แล้วก็เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่า
นั่นถือแล้วถ้าส่งอะไรไปแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพรุ่งนี้น่าจะไม่มีนะ
ก็ เขาสันนิษฐานกันงี้ว่า ถ้าตัวของศาลฎีกาเนี่ยนะครับ ตัวของ พูดง่าย ๆ คือ เอ่อ องค์คณะเนี่ยบอกว่า ทักษิณถูกพิพากษา จำคุก หนึ่ง ปี
อืม
แล้วโดยหลักฐานไม่มีการจำคุกเนี่ย ก็ไปเข้าคุกใหม่ ก็อันเนี้ยคือ คือศาลก็ทำได้เท่านี้แหละน้า คือหมายถึงว่า เพราะศาลพิพากษาว่าจำคุก หนึ่ง ปี จริงไหม แล้วถ้ามันมีหลักฐานว่า ท ทักษิณไม่ได้เข้าคุกเลย ศาลก็ต้องบอกว่างั้นก็ยืนตามเดิม ก็คือก็กลับไปเข้าคุก ก็เท่านั้นน่ะ อืม
แต่พรุ่งนี้ก็มีแค่เอกสารเนี่ยรับมอบเอกสารอย่างเดียว
ก็ใช่ครับ ผมไม่แน่ใจว่า ผมไม่แน่ใจว่าศาลเนี่ยนะครับ ตุลาการ เอ่อ พวกองค์คณะเนี่ยนะครับ ของ เอ่อ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ย เขาจะอ่านหรือจะแจกเอกสารนี่ตอบไม่ได้ว่ะน้า
อืม
เพราะปกติศาลเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เออ ศาลเขาไม่ค่อยมาตอบนักข่าวหรอกน้า
ใช่ใช่
เขาไม่ค่อยมาตอบหรอก เขาก็อยากรู้แหละ อะเดี๋ยวไปไป
รอดูพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ก็รู้ว่าจะเป็นยังไงทิศทางจะเป็นยังไง
ใช่ครับก็รอ ก็พรุ่งนี้ก็คงประมาณ เอ๊ะ ตกลงเขานัดกี่โมง เออ ผมก็ไม่ได้ดูเวลานัดเลยว่ะน้า แต่ผมเข้าใจว่าสาย
อืมไม่เป็นไรก็รู้
ๆ ไม่น่าจะ บ ไม่น่าจะบ่ายนะพรุ่งนี้ บ่ายเหรอน้า ถ้าบ่ายพรุ่งนี้วันศุกร์นะน้า
ไม่รู้
พรุ่งนี้บ่ายวันศุกร์นะ เพราะว่า โอ้โฮ ถ้าตัดสินตอนบ่ายวันศุกร์เนี่ย แล้วบอกให้เข้าคุกเนี่ย ประกันตัวไม่ทันเลยนะ อ้อ ๆ อันนี้ไม่ ไม่ได้ประกันแล้วลืมไป
มันไม่ได้ไปทักษิณไม่ได้ไป
อันนี้มันจบแล้ว อันนี้มันจบแล้ว ลืมไป ลืม
อืม
ไม่น้า แต่ถ้าสมมุติ อ คนที่ ที่ศาล หมายถึงว่าคนนั้นที่หมิ่นเหม่จะต้องเข้าคุก อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงทักษิณนะ ถ้าศาลนัดบ่าย
อ่า
ๆ เนี่ย แสดงว่าศาลมีอะไรแล้วล่ะที่ เพราะว่าผมสังเกตได้หลายทีแล้ว แม้กระทั่ง
อ๋อยาวเลยใช่ไหม
อีพวกเออ อีพวกที่แบบนักข่าวอีพวก
คุณวรายุทธบอกว่าเก้าโมงนะ
อ๋อ เก้า โมงเหรอ โอเค
อืม
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ เหรอครับ อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ พอดีต้องบอกว่าผม เอ่อ อ่านแล้วจำไม่ได้บ้าง แล้วก็บางทีกลัวผิด โอเคครับอ๋อ
มันสามวันติด
คุณ คุณวรายุฑ อ๋อ คุณวรายุฑ อ๋อ โอเคครับ เออ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูอีกที เพราะว่ามันดูไม่หมดอะ แล้วก็เต็มไปหมด ทีนี้ เอ่อ สิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกน้าเนี่ยว่า เอ่อ ตัวของ เดี๋ยวนะผม ผมขอดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข่าว อะ ผม quote ไปที่ข่าวของ เอ่อ อะ quote ไปเลยของกรุงเทพธุรกิจนะครับ กรุงเทพธุรกิจ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไร เอ่อ อ๋อ เดี๋ยวนะ เรื่องนี้เพิ่งโผล่มาแป๊บเดียวไอ้นี่เองนะ ตอนประมาณ สาม โมง เกือบ ๆ ยังไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมา เอ่อ อันนี้เขาอ้างแบบนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล โดยแพทองธารในฐานะนายกเนี่ย ก็เตรียมแจ้งต่ออนุทิน ซึ่งเป็นรองนายก แล้วก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย จากพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ว่าให้ไปดำรงตำแหน่งรองนายกควบกับรัฐมนตรีพาณิชย์ อนุทินไปอยู่พาณิชย์เหรอ โอ้โฮ อันนี้แบบโยนเผือกร้อนให้เลยนะ อนุทินมือทองแน่มึง
อืม
เพราะว่างานเนี้ย
จะเอาเลยจะเอาเลย
ไม่ ๆ นี่ไงผมยังบอกว่า เดี๋ยวมันต้องดูนะ เดี๋ยวมันต้องดู เพราะว่าเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานมา แต่ว่ายังไม่เห็นเจ๊เขาแถลงเถลิงอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะ คือเขาบอกงี้
อืม
เขาบอกว่า นายกแจ้งอนุทินโยกไปคุมพาณิชย์ ประเสริฐไปอยู่มหาดไทย หนึ่ง พีระพันธุ์ เอกนัฏก็ยังต้องรุ้น อันนี้แสดงว่ายัง อันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานยังไม่มีชัดเจน คือถ้าชัดเจนแล้วต้อง ต้องเจ๊เขาต้องพูด แต่เขาบอก อันนี้ก็เขาบอกแล้ว นักข่าวรายงานนะครับ นักข่าวรายงาน เอ่อ ตำแหน่งอื่น ๆ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ รวมไทยสร้างชาติ ตำแหน่งเดิม เอ่อ รวมไทยสร้างชาติยังคงยึดตำแหน่งเดิมนะครับ อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นโควตาของพีระพันธุ์ โควตาของเอกนัฏ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อ No อันนี้ผม ผมข้ามไปก่อนแล้วกัน ผมถือว่าเป็นข่าวที่นักข่าวอาจจะได้ข้อมูลมาแต่ยังไม่ confirm
อืม
อ่า ถ้า โอ้ ถ้าหนูยอมนะ ถ้าหนูยอมนะ
ผมว่าไม่ผมว่าไม่ตอนนี้ได้เปรียบอยู่จะไปลองทำไม
เออผม ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะยอมนะ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะยอม
อืม
โอ้ ถ้าหนูยอมนี่ อืม ไม่น่ายอม
เพื่อไทยปล่อยข่าวว่า
ผม ผม ผมยังเชื่อว่าไม่น่าจะยอม
เพื่อไทยปล่อยข่าวว่านะฮะ
ผมเชื่อว่า เป็นไปได้นะ
<laughs>
เป็นไปได้ เป็นไปได้แต่ในเนี้ยในนี้เขาเขียนแบบเนี้ย
กดดันกดดัน
ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า
อืม
ครับ ไม่ได้บอกว่า
ไม่มีอะไรอืม
อะไร ก็ไม่ได้บอกว่าใครพูด ใช่ไหม เอ่อ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวระหว่างพรรคร่วมนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกอะ ไม่ ไม่ทราบ ไม่รู้ ไม่ confirm แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อนักข่าวนั้นนะ แต่ถ้าถามผมนะ โอ้โฮ น้า ถ้าส่งอนุทินไปอยู่พาณิชย์นะ
อืม
มันตายเลยนะน้า เพราะอย่าลืมว่าเดือนหน้าเนี่ยเธอจะต้องเจรจากับ
ของกำลังพัง
Donald Trump อะ
ใช่
แล้วผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเนวินจะเอายังไง เพราะว่า โอ้โฮ ถ้าส่งไปอยู่กระทรวงเนี่ย ยากเลยนะ ยากเลย ยากเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่เจรจากับอเมริกาเนี่ย ไม่สามารถเจรจารอบเดียวได้จบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว แล้วถ้าอนุทินยอมเนี่ยก็ แล้วก็อย่าลืมว่ากระทรวงพาณิชย์มันไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำเท่ากับกระทรวงคลัง กระทรวงมหาดไทย หรือกระทรวงเกษตรนะน้า ไม่ใช่เลย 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 ไม่ ไม่ ไม่ใช่เลยน้า อันนี้ขอ ขอปฏิเสธไว้ก่อนเลย คือคำว่าปฏิเสธคือหมายว่า ขอตั้ง ตั้งคอมเมนต์ไว้ก่อนว่า เอ่อ ข่าวนี้อาจจะต้องเอาให้ลึกกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องอื่น ๆ เดี๋ยวนะ ผม ผมดูเรื่อง เอ๊ะ เห็นเขาบอกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจ๊เขาจะไปต่างจังหวัดอีกไม่ใช่เหรอวะ?
นะไปไหนกัน
อ๋อ เขาจะไปชายแดนไง พรุ่งนี้เขาจะไปต่างจังหวัดชายแดนอะไรพวกนี้ เห็นเขาบอกจะไปอีกนะ
เลย
เออ ๆ ผมเห็นข่าวแวบ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะน้า เอ่อ ขอดูแป๊บหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ มันมีใครอะในกลุ่มนักข่าวอะส่งเข้ามา แต่ผมยังนึกในใจว่าเขาจะไปอีกทำไมวะ เขาเพิ่งกลับมาจาก เอ่อ สุรินทร์เมื่อวานนี้เอง จะไปอีกเหรอ ไปทำไมอะ เออ ๆ อันนี้ต้องบอกงี้ มันยังไม่มีการ confirm มาจาก เอ่อ โฆษกรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขออภัย คุณอาจจะบอก อ้าว แล้วเสียงลือเสียงเล่าอ้างแล้วเองมาพูดทำไม
อืม
เดี๋ยวตบปากเลย คือ คือมัน อย่างที่บอกตอนเนี้ยทุกอย่างมัน มันลือกันได้หมดอะนะ ยิ่งนายกรัฐมนตรีไม่พูดอะไรชัด ๆ เนี่ย มันก็จะลือกันได้ง่ายมากนะครับ คือถ้ามันพูดให้ชัดเนี่ย มันจะไม่ลือนะ แต่เขาก็ต้องการจะให้เกิดข่าวลือแหละ เขาจึงไม่พูดให้ชัดนะครับ ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่มีจริง ๆ เอ่อ ยังไม่ ยังไม่เจอข่าวที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอดูมติชนซิ ผมขอไปมติชนหน่อยนะ มติชนก็ยังไม่เห็นว่ะ เอ่อ มติชน ก็ยังไม่พูดข่าวเนี้ยนะ ยัง ยัง ยังเงียบเหง้า เหงา ๆ เงียบ ๆ คือตอนเนี้ยไม่อยากจะคิดด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ คือผมอะ เอ่อ อาจจะมีอคติต่อรัฐบาลเยอะนะครับ ก็ ก็เอาเป็นว่า เอ่อ ไม่มี ส่วนใหญ่มติชนก็ไปเล่นเรื่องสมศักดิ์กับแพทยสภานะครับหมายถึงข่าวปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม แบบวันนี้ก็ต้องเล่นเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม ๆ ส่วนอื่น ๆ เหรอครับ เอ่อ อ๋อ อา โอเค อันนี้ก็มาล่าสุดนะครับ อิ๊ง นะ อิ๊งหมายถึงว่า เอ่อ แพทองธารเนี่ยไม่ตอบคำถามที่นักข่าวถามเรื่องแพทยสภายืนมติเดิม ลงโทษหมอ สาม คน คดีชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจ อิ๊งไม่ตอบครับ อิ๊งขึ้นรถไปเลย อ่า ในนี้เขาบอกว่า อิ๊งไม่ตอบคำถาม ขึ้นรถกลับทันทีหลังสื่อถามปมแพทยสภา ยืนมติลงโทษ สาม หมอนะครับ อันนี้ผมเอามาจากมติชนนะครับ อันนี้ขอโค้ดเลยนะครับ เอ่อ ให้เครดิตเข้าไปเลย ก็ที่ Impact เมืองทองวันนี้ อิ๊งเขาก็ไปเป็นประธานพลังสตรีเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างโอกาสสร้างอนาคต
อืม
ก็โอเคครับ ก็ดีครับ การเพิ่มให้สตรีมีพลังเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้าสตรีเป็นแบบแพทองธารเยอะๆนี่ไม่ไหวนะ อืม อันนี้ไม่ไหวนะ
สตรีที่ต้องใส่สมองเข้าไปด้วยนะ
อืม คงไม่ไหวนะ คือ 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 คือเราไม่คิดว่า แพทองธารจะมีพลังในการสร้างสตรีอะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีศักยภาพใดๆนะครับ ทีนี้นักข่าวก็ไปถามว่า
อืม
อ่ะ เนี่ยรู้ยังว่าแพทยสภาเขามีมติ
อ๋อ
ยันเหมือนเดิม
โอเค
เอ่อ เอ่อ เนี่ยเรื่อง สิบสี่ ชั้น สิบสี่ ของที่บอกว่าทักษิณอ้างไปป่วยเปื่อยประมาณเนี้ย แพทองธารไม่ตอบ
อืม
นายกไม่ตอบและเดินออกจากงานกลับขึ้นรถทันที โดยมีคณะทำงานอย่างเช่นอนุทินนะครับ ก็เดินประกบกับสื่อมวลชน แล้วก็สื่อมวลชนก็พยายามจะหันไปสัมภาษณ์อนุทิน ฉันก็งง ถามทำไมวะ ถามอนุทินเรื่องอะไรวะ ไม่รู้ข่าวเขียนผิดป่ะนะ เขาเขียนอย่างนี้นะนะ รวมถึงอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินประกบ อ๋อ อ๋อ โอเค เดินประกบกันสื่อ โอเค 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 อ๋อ เสี่ยหนูเขาก็พยายามจะเป็นบอดี้การ์ดอีกคนนึง คือเดินประกบนายกรัฐมนตรีแต่เดินกันสื่ออะ เดินกันสื่อ
อืมกันไม่ให้สื่อถาม
ว่าเออ อย่าถามอย่าถาม เออ อย่าถาม อย่าถาม ไม่งั้นฉันจะถาม ถ้าเป็นฉันจะถาม อ้าว ตกลงเสี่ยหนูรับตำแหน่งเป็นบอดี้การ์ดนาย